นะ คณะสัตยาก็นั่งกันแล้วนะครับ พอก็นั่งล้อมรอบกันแล้ว
ใครจะร่วมบุญภัตตาหารเช้าด้านนี้ได้เลย
ในที่สุดกะมาฮอดแล้วทุกคน ประเพณีนมัสการ รอยพระพุทธบาทเนาะเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรี 1 ปีมีเพียง1ครั้งเนาะ ขอพรได้1ข้อเนาะ ซึ่งว่าปีนี้เพิ่นก็เริ่มจัดวันที่29เดือน1หาวันที่29เดือน3ถ้าว่าผู้ใดพลาดปีนี้ก็ต้องได้มาปีหน้าเนาะ สถานที่แห่งนี้ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันดับต้นๆของประเทศไทย เป็นจุดหมายปลายทางของนักแสวงบุญเนาะ มีหลายๆความเชื่อเนาะ เพิ่นว่าห้ามขอพรเกี่ยวกับความรักเนาะถ้าว่าคู่รักผู้ใดที่ว่า ขึ้นมาเขาคิชฌกูฏถ้าว่าบ่แม่นเนื้อคู่กันจะเฮ็ดให้มีการเลิกลากันเพิ่นว่า เดี๋ยวมื้อนี้ข้อยก็พาทุกคนมา เนาะ ซึ่งว่า ภูเขาเนาะเขาคิชฌกูฏจะขึ้นไป มีความสูงจากหน้าน้ำทะเลหั้นนะทุกคนอยู่ประมาณ1,000เมตรเนาะถือว่าสูงตอนนี้เราจะไปซื้อปี้ รถเนาะขึ้นไปแล้วก็มีจุดที่ต้องได้ย่างขึ้นไปอีกเนาะประมาณ1กิโล2กิโลพู้นแหละ มื้อนี้เราสิพาทุกคนไปพิชิต เขาคิชฌกูฏนำกันเนาะกับเวลาอยู่10โมงกลางคืนแล้ว บ่ฮู้ว่าสิขึ้นไปฮอดทางเทิงน่ะสิฮอดจักชั่วโมงเนาะ แต่มื้อนี้ก็สิพิชิตให้ได้ <laughs> จุดขึ้นรถทุกคน เพิ่นจะมีรถ standby มารอถ่าเนาะบ่ต้องห่วงว่าบ่ต้องว่าสิบ่มีรถเนาะ คนละ200บาท มาด้วยกันพี่
3 คนค่ะ
โอเค นะเพิ่นจะมีรถอันนี้ไว้ ขึ้นเขาเนาะ รถเพิ่นมีรถ standby ไว้ถ่าละ โอ้ไปซื้ออยู่พุ่นจุดจำหน่ายบัตร โอ้หอม อันนี้มันจุดขึ้นรถแล้วนี่เราต้องไปซื้อจุดนี่ก่อน จุดจำหน่ายบัตรขึ้นรถ คนละ200บาท4 บาท 800เนาะ โอเคครับ เต็มปีละไป เตรียมตัวออกเดินทาง อันนี้
มากันสองคน มากันสองคนนะ
วิวดี อยู่เทิงคือสิเย็น
เก็ตเลย
อ๋อ โอ้โหลมเย็นลมแห้ง เร็ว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  โอ้ โอ้ยโอ้ย ฮอดแล้วป๊าด ใช้เวลาประมาณ20นาที
21ก็
เกือบ20 นาที
กองบุญที่21ใครจะรับเป็นเจ้าภาพกองบุญที่21หน่อยค่ะ หนึ่งกองบุญ500 500มีกระสานหนึ่งกระสอบมีอาหารมีน้ำดื่มมีหลอด
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
เขียนชื่อให้หน่อยค่ะ
เพิ่นขี่รถนี่ต้องเป็นคนที่มันมีประสบการณ์แล้วจะขี่ขึ้นมาได้เพราะว่าทางมันชันแฮง
หรือจะทำส่วนตัว 100 ก็มีนะข้าวสาร1ถุง100 มา
ทางมันชัน
ให้มาทำบุญเขียนชื่อ
ใช้เวลาประมาณ20นาทีขี่ขึ้น
อ้าวดอกไม้จุดเทียนพี่น้องเรียนเชิญเดินขึ้นมารับดอกไม้จุดเทียนนะนี่บูชา1ชุด40ใส่บาตร40 มีแบงค์ร้อย500เดี๋ยวก็ทอนให้
ต้องได้ย่างกันไปอีก ไปไป
แบงค์ใหญ่ๆก็แลกให้
ไป
นี่แหละเราไม่ต้องไปเดินหาแลกแล้วตรงนี้มีแลกมีทอน
ไปไปเดินทางต่อ ใช้เวลาอยู่ประมาณ เกือบชั่วโมงหนึ่งพู้นแหละ คันสิบ่กลัว ระยะทางประมาณกิโล2กิโล ต้องได้เดิน ต้องได้ย่างไปอย่างเดียว ออกกำลังกายตอนดึก สิฮอด11โมงละ เฮ้ย พี่ นี่ฮอดครึ่งทางแล้วบ่
เอาครึ่งทางแล้ว
ฮอดครึ่งทางแล้วเนาะ
ใช่
<laughs>
อันนี้6แล้วจ้ะ
ฮะ
6แล้ว
เอาเหรียญ10มาขอเลยเพิ่นว่า เพราะว่าข้อยเบิ่งจากรีวิวใน TikTok พักกินน้ำ ตอนนี้ 11 โมง 10 11 โมง 5 นาที พักกินน้ำหน่อยหนึ่ง ไป 11 โมง 5 นาที ไปต่อ
มีให้แลก แล้วก็ใครจะร่วมบุญภัตตาหารเช้าด้านนี้ได้เลยครับอันนี้เป็นเบี้ยแก้นะที่รับปัจจัยใส่บาตร
สาธุ
เบี้ยแก้ ร่วมบุญหนึ่งชุด โอเคจ้ะ ทางขึ้นทางนี้นะทางขึ้นประตูสวรรค์ บางคนไม่เคยมานึกว่าทางตัน
ประตูสวรรค์
อันนี้จะเป็นบุญหลอดไฟบุญหลอดไฟก็ด้านนี้เลยครับเจ้าภาพที่32มีใครจะรับบุญหลอดไฟแสงสว่างทางทำหน้าที่สงฆ์เชิญด้านนี้ได้เลยครับ
ใกล้สิฮอดแล้วใกล้สิฮอดแล้ว
ส่วนนี้จะเป็นบุญถวายภัตตาหารเช้าในวันพรุ่งนี้ ถวายภัตตาหารเช้าให้กับพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรนี้2 สำรับตอนละ100
โอ้
บาท รับเป็น2ชุดนะครับ น้องน้ำมันทำได้เลยครับ อีกกี่ชุดเลย2 ชุดเหมือนกัน
ต่อ
ตอนนี้เหลือแต่เบี้ยแก้แล้ว ไม่ได้เหลือแต่ถืออยู่นี่แล้ว
ขึ้นมาฮอดจุดนี้ก็จะมีโฮงทานน้ำมะตูม ผู้ใดอยากนำก็ไปเอาได้เนาะ น่าจะบ่ได้เสียเงินดอก ข้อยบ่แน่ใจเด้ออันนี้ <laughs>
เขาพระบาทอยากจะ
ค่ะ
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
ทำบุญไว้ พระพุทธศาสนาสงเคราะห์พุทธบูชาแค่หนึ่งกองบุญกองบุญล็อกกลางนะ
โอ้ ใช้เวลาอย่าง
ล็อกกลางทำบุญใหญ่ครับหนึ่งบุญหนึ่งกองบุญ 100 บาทที่นายที่ดูแลแต่จุดตรงล็อกกลางนี่ล็อกให้ล็อกทำบุญตรงกลางนี่เป็นล็อกทำบุญสร้างศาลา
ฮอดชั่วโมงหนึ่งพุตี้นี่ อากาศโคตรเย็นเลย
ส่วนจะไปกราบพระบาทมาล็อกนี้ล็อกนี้อีกสามอย่างบางคนไปทองแผ่นทองจุดนี้เป็นจุดเครื่องกราบไหว้พระบาทแต่ส่วนการทำบุญโดยตรงที่เราทำบุญโดยตรงจุดนี้ยังไม่ได้ทำบุญโดยตรงเขาเรียกบุญสักการะ
อากาศดีแฮง เห็นบ่ทุกคน หินที่ตั้งสง่าอยู่บนนี้
ใบธงเงินโพทองและแผ่นทองอยู่เขาเรียกสารเป็นบุญตามศรัทธาแต่ทุกคนที่มาถึงอย่างละ5 2คนแล้วนะครับคนละชุดละชุดเลยนะครับใบธงเงินโพทองและแผ่นทอง
ตามกระเจ้าเล่าเนาะเขาเจ้าว่ามี
อันนี้ล็อกที่สามารถบูชาแผ่นได้
คนเอาเสือกได้นะ
ส่วนบูชาทองจะเป็นพระธาตุแผ่นทองของผู้บูชาแผ่นทองที่ให้ความเมตตา
ลอดขาม หินอันนี้ได้
อธิษฐานบุญไว้ถ้าไปอยู่ที่งบไปคนละชุดเลย
มีคนเอา เสือกได้นะ ลอดผ่านหินนี่ได้
คนละชุดคนละชุด
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
อธิษฐานและตั้งใจ ใครจะเป็นพระธาตุแผ่นทองร่วมกับทอง
เดี๋ยวขอยสิไปกราบ
สองที่บูชา
ห้อยพระพุทธบาท
ร่วม
อยู่ตรงนั้น
กันครับคนละเล็กคนละน้อยไป20
ไป
บาทคนละ 50 บาทใครมีมากได้ทำน้อยใครมีน้อยก็สะสมสะสมกันไปครับ
ปลดเกิบก่อน ปลดเกิบก่อน เพิ่นบ่ให้ใส่เกิบเขา
ส่วนที่จะปฏิบัติหน่อยเนาะช่วงนี้นะครับอายุพาหลานคนละที่ ในสัตว์ตัวนะไม่เสียเรื่อง
ข้อยได้ยินหลายคนว่าเคยมีคนเอาเสือกเส้นด้ายนะ มาลอดอันนี้ ลอดหินนี่ แล้วมันสามารถลอดได้ แสดงว่าหินมันลอยได้
นักบุญเราจะหยุดการเดินกันแล้วนะ
โอ้ลมเย็นนี่เลย
เราจะหยุดการเดินกันแล้วนะเอานั่งรอบๆกันแล้วนะ คณะสัตยาก็นั่งกันแล้วนะครับ พอก็นั่งรอบๆกันแล้วก็แสดงว่าปิดทองกันเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นเราด้านนอกก็หยุดการเดิน
พิธีนมัสการห้อยพระพุทธบาท เขาคิชฌกูฏ
แล้วก็ นะเราก็หยุดการเดินถ้าใครไม่พร้อมนั่งก็เชิญนะ
จังหวัดจันทบุรี ไป
พอนั่งกันแล้วนะลูกเราไม่พร้อมนั่งก็เชิญ
ตัวนี้เขียนชื่อเขียนนามสกุลเขียนชื่อไว้เป็นบุญเขียนนามสกุล
ลูกสาวอย่านั่งบนแท่นลูกนั่งข้างล่าง
กองบุญ100 บาทสร้างศาลากอใหม่ได้เนาะ
ณเดชน์จะนั่งบนแท่น
ล็อกที่สองนี่
นักบุญทั้งหมดที่ใส่หมวกถอดหมวกทุกท่าน
บริจาคโดยตรงหนึ่งบุญหนึ่งกองทุน
ห้อยพระพุทธบาทโอ้สาธุ
เราจะหยุดการเดินกันแล้วนะลูก นะเสร็จภารกิจแล้วเดินออกได้เลยนะ
สาธุเดี๋ยวขอจะไป
เราจะหยุดการเดินนั่งประเพียบเรียบร้อย
นั่ง
นอบน้อมแด่รอยพระพุทธบาทเป็นมงคลจ้า ตอนนี้นักบุญก็นั่งกันแล้วนะ
ขอจะไปนั่งจุดนะ